สวัสดีครับทุกลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับวันนี้ก็นะครับมาเก็บบรรยากาศยามเช้าๆนะครับลมหนาวพัดวอยๆมาแล้วพี่น้อง นะครับตอนนี้ก็ได้ช่วง นะครับปลูกผักสวนครัวนะครับ หรือว่ากินได้กันนะครับ เอาขาไปแล้ว นะครับอันนี้ก็จะเป็นแปลงหลังบ้านเขานะครับกำลังเห็ดแนวคุ้มผักนะครับเป็น พวกไอ้กวางตุ้งนะครับกวางตุ้งว่านเบี้ยไปแล้วล่ะ อันนี้เป็นผักชีลาวนะครับเกิดบ่ค่อยดีปานใดครับ แล้วก็ผักชีจีนนะครับหรือว่าหอมป้อมนะครับทางอุดรเขาเอิ้นหอมป้อมกำลังขึ้นแล้วก็ที่เป็นผักบุ้งนะครับผักบุ้งจีนมาพี่น้องแล้วก็ที่เป็นหอม นะครับ แล้วก็ที่เป็นนี่แหละพวกผักต่างๆนะครับ นะครับอันใดมันบ่เกิดก็เดี๋ยวสินะครับเอามาเสริมกันอีกนะครับ เฮ็ดไว้นะครับแล้วก็ปลูกบักทั่วพุ่มสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากได้บักทั่วพุ่มนะครับเด้อ ก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับขอไปติดตามในเพจก็ได้ครับเพจสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานนะครับ ตัวนี้ก็ที่เป็นบักมะเขือเทศบักเคี้ยๆบ่พี่น้องเราหอม ต่างๆนะครับ ก็กำลังงามนะครับพี่น้อง ลกหญ้าลกยู นะครับ เอาขี้งัวขี้หยังมาใส่มันนะครับนี่ กำลังขึ้นนะครับ ปลูกไว้กินนะครับ ปลูกกินก็ได้ปลูกขายก็ดีนะครับนี่มะเขือเทศ นะครับพอมันเป็นหมากเป็นผลเขาก็ จังนะครับเก็บเอาในมันเอามาเมล็ดพันธุ์แล้วกำลังเพาะอีกหลายนะครับพวกบักพริก บักพริกขี้หนูพวกพริกตำป่นตำเจียวนะครับกำลังเพาะอีก เป็นพวกนะครับเป็นถาดเป็นถาดเพาะเอาเองนะครับ นี่ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวซักไม้ขึ้นพร้อมพอมันขึ้นเขาเขาซักไม้สี่ทิศเขามัดใส่ไม้เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็ เป็นต้นนั้นผมสั่งมาปลูกนะครับ เขาเอื้นว่าต้น ต้นมันต้นมันปูนะครับผมนี่ ต้นมันปูนะครับซื้อห้าแถมหนึ่งเทียบว่าปลูกคุ้มๆเลยล่ะ นะครับต้นมันปู เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อน
ไว้ไว้เนี่ยเนาะเขาเก็บเห็ด
เอาไปเป็นตัวอย่างได้เห็ดหลายอยู่สิ
ได้หลายโพดบ่มา
อยู่ใส่หมองเก้าอันดิ
อือเป็นหนานเป็นหนาน
โอ้ย
ว่าก็ได้เก็บ
อยู่ใส่ มือเศร้าอ่ะ โอ้ยบ่ให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำกันเนาะเห็ดเก็บทุกมื้อ
มา
อยู่ใส่เห็ดอ่ะ
มาทาย
ใส่เห็ดอยู่ใส่ เอาเห็ดมาโชว์เนี่ย ฮะ อยู่ใส่เห็ดอยู่ใส่เดี๋ยวนี้ เอามาเบิ่งดู ลืมมันมาบ่ทันพี่น้องมันออกทุกมื้อ
กันมากูก็บอกว่าเจ้า
มันออกหลาย
เบิ่งว่า
เป
หลายก็กู
ิดโคตรเห็ดพี่น้อง
มันเป็นเพิงเป็นใบตองออกได้เห็นมุมนี่นะ
เบิ่ง มื้ออื่นก็ออกอีกเรื่องนะสองมื้อเจ็บเทื่อนึง
เก็บ
บ่บ่สองมื้อเจ็บเทื่อนึง พี่น้องเบิ่ง ถ้าเฮาซื้อตลาดก็ถ้าช่วงนี้ก็น่าจะร้อยนึงนะครับผมนี่แล้วมันปนแซ่บพร้อมนะครับนี่ ออกดีพอดีบ่ได้เก็บถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนำกัน
อันนี้ไฟทองนี่ซื้อก็ได้กินกันกูไฟเสียบเอาเสียบไปซักมือคืนนะ
เนาะ อิหยัง เอาจีปมมันหลายก็ยังไงดี
เสียบเสียมไปซักกับกูหากินได้ย้อน
จีปมน่ะ
หัวมันได้ยี่สิบตัวพอดี
อ๋อมันอยู่ใน ป่าบักม่วงเต็มอยู่
ร้องคนสองหลุมมันเลยนั่นมันเป็นตะโกนมันห่างไกลหลายน่ะได้เอาบัดนี้มือแรงเว้ย
บ่ต้องกวน เขาใจไฟเอา จีปมหลายก็ยังครับพี่น้องไปเบิ่งอัน
หูวิธีกินแล้ว
เจ้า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 เห็นอันขวยอันบ่
เฮ็ด
เต็มเลยในป่าม่วง
ได้มันหลายครับเสียดายออกเหมือนนะสู
เออ อยู่ไหน
มัก มากูเสียดาย
อยู่ป่าไม้ข้างหลังกันน่ะ
เอ อ
เอาไปไต่มื้อแลง
ถ้าแม่นอันเดียวกูกูไปซักนะ ได้เป็นร้อยตัวผมที่ไหนกู
จิปม ขวายจิปมเต็มป่าบักม่วงพี่น้องมัน ของอยู่ของกินทำมาเบิดเลยนะมาอยู่นี่เบิดเลย
เสียดาย
ทั้งอีปมทั้งเห็ด อีปมใหญ่ไหมพี่น้องตัวละบาทแม่นถึงสองบาทพุ่นน่ะเขาเขาซื้อน้ำงานงานวัดนะพี่น้อง นะครับเดี๋ยวกำลังเฮ็ดห่านอยู่ เป็นกวางตุ้ง ขนาดเป็นจะได้แปลว่าเป็นได้กลับบ้านเก่าบ่เนี่ย นี่ครับเราล้อรุ่นต่อไปอีกให้มันใหญ่กว่านี้อีก นะครับ เพิ่นเรียกเอาต้นใหญ่ๆแล้วต้นน้อยๆแล้วมันก็เขายังแปะมาอีกนะครับอืม กวางตุ้งนะครับ กวางตุ้งคุ้มนะครับพี่น้อง เวลาเฮาอั่น พอมันต้นใหญ่เฮาบ่ต้องลกต้นนะครับกรรไกรหนีบครับๆเดี๋ยวมันแตกออกนะครับ แต่ละ ข้างข้างข้างเงามันนั่นแหละนะครับเฮาจังโละ ระหว่างที่เฮานั่นเฮาก็ หว่านรุ่นใหม่ไว้จากหม่องละน้อยนะครับ หม่องละน้อย กวางตุ้งนะครับหอม หอมหัวแดง มันหอมหัวแดงนะพี่น้องเด้อนะครับ ผักชี ผักชีจีน ผักชีจีนนี่ขึ้นบ่ค่อยดีหรอกสงสัยสิ ใหญ่จักหน่อยก็สิได้โละ ใส่พวกกวางตุ้งครับนี่ สิได้ใส่กวางตุ้งแทน มันอยู่ในห่มๆจักหน่อยกับกวางตุ้ง อันนี้ผักชีจีนอันใดมันมีแดดจักหน่อยก็ จะสิได้โละข้างๆนี่ออก มันมีตอเด้อพี่น้อง ตอบักหลายหังเลยเด้ออยู่นี่ สะเดาก็เริ่มออกดอกแล้ว ตอตอเสือนะครับ ว่านตอเสือนี่บ่มักกวนเฮาเล่นบ่ เขาทาดีป่ะตอเสือ สะเดาก็เริ่มออกดอกแล้วเด้สะเดาแต่ว่ามันได้กินมันได้บ่ปีนี้ นั่นเดี๋ยวเนี่ยต้นนี้ออกดอกเลยพี่น้อง นะ สะเดาเฮา นะครับเริ่มออกดอกแล้ว นะครับลมหนาวพัดว่อยๆนะครับ อีกจักน้อยก็ได้เกี่ยวข้าวดอนะครับข้าวดอข้าวไห้ อันนี้ก็ออกดอกแล้วเด้พี่น้องนี่ต้นนี้สะเดา สะเดาทวายนะครับแต่ว่าตอมันหลายหังมาทีนี้ มันจะได้กินบ่ปีนี้จะได้กินน้ำข้างๆมันนั่นแหละ ตอมันหลาย พี่น้อง นะครับหอม แล้วก็ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งก็สิได้อีกจักนานอยู่ อันนั้นก็สิปลูกเตรียมปลูก นี่ผักบุ้งเริ่มเกิดแล้วว่า เฮ็ดยามใดนานนั่น
วันนี้แหละเสียใจเย็นๆลูกน้องหัวหมุนแล้วนะ
มันบ่หมุนดอก อันนี้เอามาแตกเอาตัวนี่
แตกแล้วจ้า
ว่าหนาบ่นี่ ว่า อันนั้นที่ปลูกยังอันนั้น
แปะพักอีก
มันพอมันแปลได้บ่นั่น
แปะได้อีกนานหนึ่ง
ก็ยังว่าเฮ็ดเป็นสองรุ่น
ตากแดดก่อน
อืม อันที่ได้โละฟังนี่นะ ที่ได้โละออก อันนี้เป็นผักผักบุ้งย่อยขาดพี่น้องผักบุ้ง กำห้าบาทสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเอาผักมันปูมาปลูกนี่ว่าเดี๋ยวตอนยามแลงไอ้พาปลูก ผักมันปูมันเป็นไม้พุ่มบ่ใหญ่ดอก ต้นประมาณบ่ใหญ่ดอกเป็นหม่อง ผักมันปูมันนี่กินใบ
ว่าสิปลูกอยู่ย่านแต่แก่
นี่ไอ้ว่าที่ปลูกบางคุ้มๆนี่นะ ต่อจากต้นสตอมานี่ล่ะข้างต้นตะไคร้มานี่สี่ต้นห้าต้นหกต้นเลย
ปลูกได้ใส่ใส่
มันเป็นพืชกินใบพี่น้องมันปูบ่บ่ต้องเฮ็ดใหญ่ เดี๋ยวจะไปปลูกใส่ป่าผักหวานไว้จักสองต้น ต้นมันปู นะครับ มื้อ มื้ออื่นจังมื้อนี้บ่ต้องเก็บเป็นบ่เห็ดหรือเก็บแล้ว
เก็บแล้ว
มันต้องสองมื้อบาเทื่อนึงแม่นบ่
จ้าปลามือหนึ่ง
อืม
ปลามือเดียว
ให้บามื้อนึงมันค่อยหลายแม่นบ่ โอ้ยพี่น้อง
มื้อนี้หลายกว่าซุมื้อ
บรรยากาศ กับมันบามื้อนึงเก็บเด้
แม่เปิด
น้ำนะพอเปิดใส่อันพุ่นเนี่ยพุ่นนะ
เปิดน้ำไว้กัน
พี่เด้ ได้บ่กวางตุ้งมีน้ำบ่
หมดเลยได้บ่
สูบ่เอาบัวใส่เนาะเอาหยังหัวมันแหม
นี่ดิ
โอ้ย บ่ใส่รถ เอาเอาอะไรรถสูสูต้องมีหัวอันบัวสวบสุบแหมแล้วเราก็ฉีดเลย ครับ เมื่อวานปลูกถั่วเรียบร้อยแล้วบ่ ปลูกถั่วพุ่ม
เรียบร้อยผักอีกบักทั่วกะย้อนไปงุ้มอยู่พุ่นก็ไปแก่เพียงล่ะเมื่อวานน่ะน่ะ
ผักขิกเอ้า ผักขิกอยู่ไส ผักขิกหน่วยเด้
น้ำหัวน้ำหัว
ผักขิกหน่วยเด้โอ
หน่วยติ้
ต้องได้เอาออกมาอีกล่ะ
เนี่ย เจ้าก็เลยเนาะ
นี่นะ
ว่าน
บ่บ่ผักขิกหน่วย
ก็ใส่ให้มันเต็ม
นี่นะอ้วน เอาใส่คิ้วนี่นะต้องไปขูดมาใหม่อีกโอ้ย มันเป็นผักขิกหน่วยไอ้เดี๋ยวมาใส่ต้นนี่ล่ะ เนี่ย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 คิ้วนี่เลยเนี่ย
แต่ว่าอยู่มันคือต้นใหญ่
นั่นล่ะผักขิกหน่วยเขาต้องไปแกะออกมาอีก ซื้อผักขิกมาแต่เอาไปใส่ข้างเนาะโอ้ย ขนาดไอ้ก็บอกทุกปลูกด้วย ผักขิก เดี๋ยวเอามาใส่ต้นไม้ เนี่ยเนี่ยคิ้วนี่เลย มันต้องให้แตกเบิด นะครับผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับหลายๆอย่าง เดี๋ยวเอามาปลูกน้ำมูนี่ละปลูกจุ่มละ ต้นไม้ละสองอันเลย คืออย่างนั้นเหมือนพี่บัตรแล้วปลูกกันนะ เดี๋ยวคนมาปลูกไหม นะครับบรรยากาศ ผักสวนครัวรั้วกินได้ เนี่ยวันผักกะเพรานี่หอมนี่ ของแม่ยายตีบด้วยนะ ของอันแม่ยายตีบ อันโซนนี้เป็นของยายตีบเนี่ย กะเพรายายตีบแม่น นี่กะเพราปลาของแท้พี่น้องหอมนะครับ ขัวหนู ขัวนก ขัวเนื้อนะครับเสียบเป็นหนัง ของแท้นะครับอันนี้กะเพรากำลังงาม ต้องอันไอเสียเฮ็ดดีๆใส่หัวมัน มันค่อยนั่น สูบเออ
มื้อนั้นมันคือสูบได้อยู่
ก็กำดีๆตัวเนาะแห้งๆ เออ นะครับ นี่ก็เหลืออีกแปลงหนึ่งพี่น้องครับ ผักหวานผักหวานได้ขึ้นไป
ว่าเดียว
มันต้องฉีดน้ำตัวกัน นะครับ ผักหวานผักกะเพราน้ำกันเบิดเลยนะครับพี่น้อง ขิง ขิงหน่อยมูกินดอกน้ำนี่ กำลังดอกหลายอยู่ด้วยวันนี้นะมันแตกนะต้นขิงนะ เดี๋ยวพวกตะไคร้พี่น้องเดี๋ยวผมจะเอาไปพุ่นเบิดนะครับเอาไปปลูกพวกไอ้ถั่วผอกถั่วพูนะครับ ถั่วพูผัก บักยังอ่ะ ผักไอ้ไผ่ให้ผักให้หวาน
ผักให้หวานแต่พอละเด้
เออนั่นละ ผักให้หวานที่ปลูกเส้นข้างเลย ผักให้หวานผัก ไอ้บักถั่วพูนะครับเอาใส่ข้างเบิดเลย นะครับหลายๆอย่างนะครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเด้อนะครับเก็บ บรรยากาศฝากพี่ฝากน้องนะครับ มื้อเช้านี่เสียนาแล้วก็ได้ เฮ็ด กะละมังหนึ่งพอละนะครับ ต้นไม้ เดี๋ยวไปย้ายอันนั้นมาเดี๋ยวมันเป็นผักหน่วยเด้น่ะ ผักขีกหน่วย โอ้ยกระทนายก็บอกปลูกตัว เดี๋ยวอันนี้ใส่ต้นอันนั้น
แต่ว่าใส่ให้มันเต็มเนาะ
นั่นแหละ
หอมหอม
ตายคนโลกไว้อยากไว้หัวจะห้องมันยำแหล
เอาเออดิ
อืม
โอเคโอเค
มันแฉะอยู่แล้วมันแฉะอยู่แล้ว เพราะละ นั่นแหละครับพี่น้อง เก็บบรรยากาศนะครับ ยามเช้า
แรงนี่ไปสีหดฮอร์โมน มันเขียว ต้นใหญ่ๆ
นั่นล่ะเดี๋ยวเอาอันนั้นออกมาปลูกให้ไอ้ คิ้วนี่นะอ้วนผักผักขีกหน่วยนะเนี่ยเอามาใส่น้ำคิ้วเนี่ย
มาใส่น้ำตอง
แม่นเอาใส่น้ำตอ นะครับ ผักขีกมันมักต้นไม้นะครับพี่น้องเราต้องปลูกใส่ต้นไม้แล้วมันจะเป็นหน่วย แต่ว่าเราปลูกใส่ใบ ต้นไม้ที่ว่ามันนั่น ใบบางๆไม้น้อยๆนะครับแต่ใบหนาคือจั่งใบจังซี่ก็ ที่เหลียวเห็นหน่วยยากแต่ว่าเราก็ปลูกสิ่งใบรถนะครับสำหรับผมผมจะมาปลูก ใส่อ้อมนี่แหละครับมันเป็นสวนครัว อันนี้ครับเป็นแปลงผักแปะแปะ เริ่มหลายแล้วนะครับเราต้องทันนะครับ แปะแต่เดี๋ยวนี้อย่างนั้นก็ได้ออกแล้วนะครับอันนี้ก็หอมแบง นะครับมันอ่อนมันถือขึ้นฝนมาหันนี่ เอาไปไว้โรงพุ่นวัน เอาไปไว้ก่อน อืมเอาพี่น้องเนาะจังไปพ้อกันนะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับเบิ่งบรรยากาศสวนครัวหลังบ้านให้พี่น้องเขาเบิ่ง จุดนี้ก็เดี๋ยวสิไปเอาอันมาปลูก นี่แหละชิวเนียนผักหนามผักหนามนะครับ ผักหนามซีวาบ้านเฮากินกันนั่นแหละปลูกไว้ขอบมันหมักนะครับ มันหมักน้ำซับน้ำแบบนี้น้ำ น้ำถ้วยล้างโจกล้างจานนะครับผักหนามพอได้ ปาดลวกกันนะครับ ปุ่นผักคิกพี่น้อง ผักคิกดอกที่สมัยผมปลูกตะกี้ นะครับมันออกดอกที่ออกมันมักแสงแดดนะครับผักคิกดอกเขาต้องไปปลูกกลางแจ้งใส่ใส่หัวใส่ข้าวใส่เอ็นพุ่นละตะไคร้พุ่นมันค่อยดี นะครับเนาะพี่น้องนะ จังไปเบิ่งกันนะครับ